บริษัทที่ผลิตเครื่องดื่มนี่มันจะต้องออกไปขายตลาด ที่ไกลออกไปละ
อืม
มันเฉพาะ ในท้องถิ่นเนี่ยมันไม่สามารถจะรองรับ break even point ของ ค่าใช้จ่ายต่างๆได้
ค่ะ
จะต้องทำตลาดที่กว้างออกไปในเขต
อืม
จังหวัดต่างๆเนี่ย
ค่ะ
ตรงนี้เราช่วงนั้นเนี่ยเรายังต้องใช้ หลักการ 4P นะฮะ
ค่ะ
ก็ไปสำรวจตลาดตรงนี้ไปเรื่องของ
คุณภาพสินค้า
ครับเรื่องของ การดีไซน์แบบของ product หน้าตาของมันเป็นยังไง
อืม ค่ะ
research ในเรื่องของ สูตรในการผลิตตรงนี้เนี่ย
อืม
รสชาติอะไรต่างๆเนี่ยจะต้องอยู่ในตำแหน่งไหนของตลาด
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แล้วก็การที่ไป หาแหล่งสนับสนุนทางด้านเงินทุนตอนนั้นเราได้รับการสนับสนุนจาก บรรษัทเงินทุนอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยนะฮะ
อืม
ที่จะสนับสนุนด้านเงินทุนตรงนี้ขึ้นมา
ค่ะ
นักการตลาดแล้วก็ ออก survey ตลาดนะฮะ ไป ไล่ไปทั้งภาคกลาง ตอนบน แล้วก็ภาคอีสานทั้งหมด ครับสำรวจตลาดพวกนี้หมด แล้วก็ เริ่มเปิดตลาด จาก จุดต่างๆที่เราไปสำรวจมาเนี่ยมีรายชื่อลูกค้าก็เริ่ม ก็พลิกไปพลิกมาอยู่ตลอดเวลาครับเข้ารายใหญ่ ร้านโชห่วยใหญ่เนี่ย บางทีเขายังไม่มั่นใจที่จะค้ากับเรา เราก็ไปเจาะรายเล็กจากอำเภอขึ้นมาก่อน นี่ก็คือหลัก ที่เราแทรกเข้าไปในตลาดในช่วงต้นๆนะ จะเป็นช่วงที่ลำบากมาก
ค่ะ มีโปรโมชั่นด้วยไหมคะ
ก็จะมีเรื่องของการโปรโมชั่นเข้าไปด้วย แล้วแต่สถานการณ์แต่ละพื้นที่บางทีเช่นบางทีเราก็ต้องถามว่าเอ้ย คุณซื้อสินค้าเรานะ 1,000 ลังเนี่ย ในราคาขนาดนี้เนี่ย ถ้าครบ 3,000 ลัง
อืม
ต่อเดือนนะ
ค่ะ
ก็ เดือนละ 1,000 ลัง ติดต่อกัน3 เดือนเนี่ยเราอาจจะให้เป็นทองคำเป็นอะไรเนี่ยเป็นรางวัล
อ๋อค่ะ
แต่โปรโมชั่นตรงนี้เข้าไปด้วย
ค่ะ
แล้วก็ตัวหนึ่งที่เป็นตัวที่ เราใช้มาถึงปัจจุบันนี้เนื่องจากว่าสินค้าพวกนี้มีการหมดอายุใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
มีการหมดอายุนี่ลูกค้าก็มักจะไม่ ไม่มั่นใจในการจะซื้อลูก พวก supply ที่ รายใหม่ๆที่เกิดขึ้นมาเพราะว่า ส่วนใหญ่แล้วค้าขายพวกนี้เนี่ย เราจะขอเก็บเงินนี่เครดิตไม่เกิน45วัน ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ลูกค้าเขาจะไม่มั่นใจเหมือนกันว่าถ้าซื้อรายใหม่แล้วเนี่ย เขาจ่ายเงินไปแล้วที่45วันไป แล้วเนี่ย
ขายหมดไหม
เกิดว่าของมันเสีย
ค่ะ
ขายไม่หมดเนี่ย
อ่าค่ะ
เขาจะไปเคลมได้ไหม
อ๋อ
ใช่ไหมฮะทีนี้ว่า
ค่ะ
เขาไม่มั่นใจตรงนั้นเนี่ยเราก็เลยยืนตั้งแต่เริ่มต้นมาเลยบอกว่า สินค้าของเราเนี่ยเราจะเคลมให้นะฮะ แบบไม่มีเงื่อนไข 100%
อืม
เพื่อสร้างความมั่นใจให้กับลูกค้า
ค่ะ
แล้วยืนมาจนถึงทุกวันนี้ประมาณ15ปีแล้วนะฮะ
ค่ะ
เราจะรับคืนสินค้าจากลูกค้าอีก แบบไม่มีเงื่อนไขเนี่ย
ค่ะ
100%
อันนี้คือทำให้แก้ปัญหา
ไม่ทราบคุณ
ค่ะแก้ปัญหาไปได้
ผมพูดตรงนี้ไม่รู้แก้ปัญหาได้ฮะ
ค่ะ
ในเรื่องของความเชื่อมั่นในเรื่องของ product ของเรา
ค่ะอันนี้พอเข้าใจนะคะทีนี้การที่คุณปรีชาเนี่ยใช้กลยุทธ์การขายการตลาดเรื่องการสินเชื่อต่างๆที่ทำให้ธุรกิจสามารถดำเนินการมาได้ถึง15ปีนะคะแต่ถ้าในฐานะของผู้บริโภคอะค่ะเขาอาจจะอยากได้สร้างได้รับความมั่นใจเหมือนกันว่าผลผลิตของเราเนี่ยเป็นยังไงเพราะว่าเป็นน้ำผลไม้ถูกไหมคะ
ครับ ครับครับ ครับ
วิธีกรรมวิธีในการผลิตเนี่ยเรายังไงคะเราซื้อโน้ตฮาวมาหรือว่าเราเป็นคนทำ research เองผลิตเองคะ
ตัวนี้นี่เริ่มต้นนะฮะจาก คณะ ไม่รู้จะเรียกผมเรียกง่ายๆแล้วกันนะว่าผู้สายของ
อ๋ออุตสาหกรรมเกษตรค่ะ
มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะฮะ
ค่ะ
เขาจะเป็นให้ consult กับเราแล้วก็
อ่า
มีเพื่อนที่เขาเป็นเภสัชเนี่ย นะ ให้คำแนะนำกับเรา
ค่ะ
จากนั้นเราก็พัฒนาขึ้นมาเรื่อยๆ
หมายถึงเราผลิตเองใช่ไหมคะ
ครับพัฒนาขึ้นมา
เป็นมีโรงงานผลิตน้ำผลไม้เองนะคะ
ครับ
ค่ะ
เครื่องจักรก็เป็น process ที่เป็นเครื่องจักร ของประเทศ ผลิตในประเทศไทย ก็จะเป็น process ที่ทันสมัยฮะ
ค่ะ
เป็น line automatic ทั้งหมด
ค่ะ
เริ่มตั้งแต่การ mix ไปสู่การทำ pasteurize นะครับ pasteurize โดยระบบของ
อืม
Heat Exchanger นะครับ
ค่ะ
ผ่าน UV กระบวนการเนี่ยการบรรจุแบบ ทันสมัยที่เป็น automatic นะครับ
วัตถุดิบนี่ของในประเทศเราไหมคะ
เข้ามา ครับของในประเทศแล้วก็มีจากต่างประเทศด้วย
อ๋อ
ครับ
ค่ะ
นะ
แล้วก็การผลิตน้ำผลไม้เนี่ยค่ะเราเป็น OEM หรือเรามีแบรนด์ของเราเองคะ
เป็นแบรนด์ของเราเองฮะ ตากรีน ก็เอาสัญลักษณ์ของ ชื่อของเตี่ยนะฮะ
เขียวในเขียวค่ะ
เพื่อเป็น คล้ายๆเป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็เป็นลักษณะการสืบทอดทางจิตวิญญาณอันหนึ่งเหมือนกัน
ค่ะ
นะครับ
เรียกว่าเป็นชื่อแบรนด์ของบริษัทเราเลยใช่ไหมคะคือตราเกลียนเนี่ยค่ะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ทั้งส่งออกไปทั้งในประเทศเราก็ใช้แบรนด์นี้ใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อค่ะถ้าพูดถึงปัจจุบันนี้สินค้าของเรามีอะไรบ้างคะน้ำผลไม้นี่รสอะไรบ้างคะ
ผมจะมีอยู่5 รสนะครับรสส้ม
ค่ะ
รสส้มรส สับปะรด องุ่นสตรอเบอรี่แล้วก็แคนตาลูปนะฮะ
อืมค่ะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ถ้า ในเวลา15 ปีที่ผ่านมาเนี่ยค่ะคิดว่าเราทำธุรกิจตัวเนี้ยคิดว่าใช่แล้วแล้วก็อยู่ได้ยังไงอย่างยั่งยืนไหมคะ
ครับ ขอบคุณมากคำถามนี้จริงๆแล้วคุณที่ได้ตรงประเด็นเลยครับ คือทุกอย่างนี่มันจะมีอายุของมันนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
อย่างเช่นรุ่นที่หนึ่งที่เตี่ยเขาทำมาเนี่ย ก็มาสิ้นสุดของยุคของปีชาฟาร์มใช่ไหมฮะ
ค่ะ
มันจะมี ช่วงเยาว์วัย ช่วงหนุ่มสาว
ค่ะ
ช่วงกลางคนแล้วก็ชราภาพแล้วก็จะ สิ้นสุดของมัน
อืม
รุ่นที่สองที่มาในบริษัทกรีนเวิลด์ฟู้ดโปรดักต์ตัวนี้มันก็จะมีอายุของมันเหมือนกันตามปรัชญาของเอเชียเนี่ย นะเกิดแก่เจ็บตายใช่ไหมธุรกิจเองก็เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
รุ่นที่สองที่ผมทำเนี่ยมันสังเกตได้ว่ามัน15 ปีนะที่ผมเล่าให้ฟังเนี่ย
ค่ะใช่ค่ะ
ตอนนี้เขาเองเขาอยู่ในวัยที่ชราภาพมาก
อ๋อค่ะ
นะครับเขาอยู่ในวัยที่ชราภาพมาก ฉะนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงเดียวกันที่ผมที่ จะต้องเตรียมการที่จะส่งไม้ ต่อคนรุ่นที่สาม ของตระกูลก็คือรุ่นลูกของผม
ค่ะ ค่ะ
นะครับ พวกเขาเรียนจบเรียนหนังสือจบมาใช่ไหม เป็นวิศวกรอะไรนี้
ค่ะ
เป็นคนรุ่นใหม่ ถ้าผมให้เขาเนี่ย มาสานต่อธุรกิจกินเวิร์ฟู้ดโปรดักต์
อืม
ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ก็เท่ากับว่าเอาคนรุ่นใหม่เนี่ย ไปสวม
มาทำธุรกิจ ผู้สูงอายุ
ทำธุรกิจกับธุรกิจที่ชราภาพมากแล้วเนี่ย
อ่าชราภาพแล้วค่ะ
ครับมันก็จะ อาจจะไปเข้ากับภาษิตจีนที่เขาบอกว่า ตระกูล ใดก็แล้วแต่เนี่ยมันจะ ยากมากที่จะ มีความเจริญก้าวหน้า เกินกว่า3
อืม
รุ่นคน3 รุ่น
ค่ะ
ฉะนั้นการส่งไม้ต่อตรงนี้เนี่ยถ้าเราเลือกหรือให้คำแนะนำกับลูกที่ผิดไปเนี่ย ก็อาจจะส่งไม้ต่อที่ไปทำให้เขา ยากลำบากในอนาคตได้ คือคนรุ่นที่3เนี่ย มันจะ เป็นการประสบความสำเร็จ ที่สูงสุด นะครับ
อืม
แต่มันจะยากมาก มันมีทั้งความยากและความง่ายในที่สุดในตัว
ค่ะ
แต่ผมจะย้อนกลับไปที่รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเขาไม่มีทุน นะคนรุ่นที่หนึ่งไม่มีทุน ก็ค้าขายกันเล็กๆน้อยๆผ่านไป คนรุ่นที่สองเนี่ย มีการสะสมทุนจากรุ่นที่หนึ่งมาใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในระดับหนึ่งเขาก็มีเงิน พอที่จะไปทำขึ้นมาสร้างอย่างของผมนี่กินวัวสร้างมา15 ปีผมจะมีทุนก้อนที่ใหญ่กว่ารุ่นที่หนึ่ง มากพอสมควร
ค่ะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ
คนรุ่นที่สามมาก็เขาจะเริ่มต้นจากฐานที่มีทุนที่มากขึ้น